พนมหัตถ์นมัสการ ประสานเนื้อกาวายพระวายเจ้า เป็นมงคลชัยไหวพระอินทร์พระพรหม พระยมพระการไหวอีส่วนเนื้ออาจบนกระราชสิงขอนไหว นารายณ์สี่กรที่ท่านเป็นใหญ่ไหว ฤาษีโคดมโลกพนมไหวทั่วคุณพระฤาษีตางัว ฤาษีตาไฟ พระฤาษีกระยโกที่ลุงโลดเลืองเวทไหวคุณพระพิฆเนศและพิคีนายคู่ปัก สวัสดิ์ผู้อาสวา ทั้งคุณอากาศคุณอักขระอักษรไทยไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหว้แม่ยานางที่ในป่าใหญ่ไหว้แม่โพธิ์ศพแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายเอาไว้คุณมารดาที่เมตตาโปเกตคุณครูนักเทศและทุกองค์ไปครูพักรักจำและครูทำครูสอน ว่าครูสอนที่เที่ยวเชิงก่อนอย่าได้ห่างหายและองค์เทพทั้งสิ้นทั่วผืนดินและแผ่นฟ้า จงเสด็จลงมา อวยชัยขออัญเชิญพระสัมมาพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมา มาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขอเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นท่านเทพ ทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่การขออัญเชิญพระองค์ท่านเสด็จลงมา ร่วมทำพิธีณการบัดนี้เถิดพระเจ้าข้าขอเปิดเพลงสาธุการอัญเชิญเทพเทวดาท่านเสด็จลงมา ช่วยอวยชัยณการบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า พระวันตุเมปฏิยัมปิพระพิฆเนศวระ วระ สัมภสุทธิปฏิทิเนมหาราโภพระวันตุเมข้าพเจ้าขอนอบน้อมแต่พระองค์ท่าน องค์พระพิฆเนศผู้เป็นใหญ่ทั่วทั้งจักรวาล ผู้ที่ให้พรแก่เหล่าเทพเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอนอบน้อมอัญเชิญพระบารมีแต่องค์เทพท่านเสด็จลงมา ดูประพิธีณการระบาดพิธีพระเจ้าค่ะ โอมศรีคเนศายะนมหา โอมศรีคเนศายะนมหาโอมศรีคเนศายะนมหาเรารักพระพิฆเนศพระพิฆเนศจงเจริญพระพิฆเนศจงเจริญพระพิฆเนศจงเจริญขออัญเชิญญาณพระบารมีแด่องค์พระพิฆเนศ
ไฟมาไฟ โอยหนึ่งกำให้พิฆเนศโอยหนึ่งกำให้พิฆเนศ โอมเสกเนสายนมโอมโอมเสกเนสายนมโอมโอมเสกเนสายนมโอมโอมฮาริโอมโอมฮาริโอมโอมฮาริโอม
สาธุสาธุสาธุด้วยพระบารมี แด่องค์พระพิฆเนศ พ่อผู้ประทานพระการชัยประทานความสำเร็จในด้านต่างๆขออัญเชิญญาณพระบารมีแต่องค์พระพ่อองค์พระพิฆเนศท่านเสด็จลงมา สู่ประพิธีณการระบาดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ สาธุ เนกชาเนกชาเดวาขออัญเชิญขออัญเชิญญาณบารมีแก่องค์พระพ่อพระพิฆเนศผู้เขย่า ทั่วทั้งจักรวาล เมื่อพ่อเสด็จลงมาแล้วก็ขออัญเชิญบารมีประสิทธิ์ประสาทความร่ำรวยความมั่งมีสี แก่เจ้าของ ว่าเจ้าของงาน ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป ด้วยญาณบารมีโอมศรีคเนศโอมศรีคเนศายนะ ศรีคเนศายนะโอมศรีคเนศายนะ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ โอมวิษณุนารายณมหาโอมมหาพรหมาโอมพระลัมปัจจมาอาสมิขออัญเชิญขออัญเชิญ สาธุด้วยญาณพระบารมี แก่องค์พ่อวิษณุนารายณ์นารายณ์เปิดโลก นารายัน องค์พระกฤษณะ ขออัญเชิญพระบารมี สาธุสาธุสาธุ ด้วย ขอเชิญเจ้าภาพ จุดเพื่อลอยปีที่วัด โอมเจมหากาลี โอมเจมาตากี โอมสักติ โอมสักติ เยมาตากาลี โอมคีมคีมพุรธาชัยยะ ขออัญเชิญพระบารมีแต่องค์พระแม่เจ้ามหาบา องค์แม่เจ้ามหากาลี แม่ จะได้อวตารเสด็จลงมาช่วยเหลือปวงมนุษย์ทั้งหลายและสักการะบูชาจากแม่นี้ ขออัญเชิญลูกขออัญเชิญลูกขออัญเชิญลูกขออัญเชิญ โอมเจมาตากี โอมเจมาตากีโอมศักดิ์โอมศักดิ์โอมศักดิ์เย มาตากาลีโอมคีมคีมพุรธาชัยยะ นะมะ โอม โอม
युगों युगों
โอมชัยยะศรีรัศมีมาตาโอมศรีรัศมี วิชัยใช่ไหม ขออัญเชิญพระแม่เจ้ามหารัศมีมาตา โอมชัยยะศรีสรัตวตีมาตาโอมศรีสรัตวตี ใหญ่ใช่ไหมขออัญเชิญขออัญเชิญ ขออัญเชิญพระบารมีแก่องค์พระแม่เจ้า มหารัศมีองค์พระแม่สุรัตวดี องค์พระ ธรณีและแม่คงคาแม่ตีมาตา ขออัญเชิญลูกขออัญเชิญ
की वाणी ध्यान से सुन लो प्राणी, ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुन लो प्राणी।
แม่ผู้รัก ฮัลโหลเหรอ ขออัญเชิญขออัญเชิญพระบารมีต่อองค์พระแม่เจ้ามหากาลี โอมตัสสะกะละวะ กาลีพุทธา
के है बड़े निराले।
โอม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 ตัสสะกะละวะเตกาลีพุทธาเตยมนะ ทุติยัมปิตัสสะกะละวะเต กาลีพุทธาเตยมนะ ตติยัมปิ ตัสสะกะละวะเตกาลีพุทธาเตยม โอม โอมโอม กาลิโอมโอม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 มหากาลีโอมมหากาลีโอมมหากาลี แม่ผู้อวตารจากสีมาเทวีขออัญเชิญเมื่อขออัญเชิญ พระเจ้ามหากาลี ขออัญเชิญกาลีกาลีโอมมหากาลีโอมมหากาลีโอมมหากาลีโอมกาลีโอมกาลี
अरे अपने मन मंदिर में, अपने मन मंदिर में बसा लो शिव की छवि सुहानी।
สาธุสาธุสาธุ
ज्ञानी
แม่ผู้อวตาร
बोले का नहीं
แม่ผู้อวตารจากสีมาขออัญเชิญเมื่อขออัญเชิญเมื่อขออัญเชิญ
संतों की वाणी, ध्यान से सुन लो प्राणी। ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुन लो।
กาลีโอมโอมหากาลีโอมหากาลีโอมตัสสะปะระวะเตกาลีสุรัตถาเตยมหะ ทุติยัมปิปะระวะเตกาลีสุรัตถาเตยมหะ
और नहीं
ตติยัมปิตัสสะปะระวะเต กาลีสุรัตถาเตยมหะ ขออัญเชิญขออัญเชิญ
कहते हैं ज्ञानी ध्यानी, बोले का नहीं पहचानी। हाँ, ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुन लो प्राणी।
สาธุสาธุสาธุ
ध्यान से सुन लो प्राणी।
สาธุด้วยพระบารมี แด่องค์แม่ ผู้เป็นใหญ่ทั่วทั้งจักรวาล ผู้องค์ใหญ่ สา เจ้าประดานชัยประดานความสุขความเจริญ ทั้งหลายและเทพเทวาทั้งหลาย แม่ผู้อวตาร ที่เสด็จลงมา
ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुनो प्राणी। ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुनो प्राणी।
โอม โอม โอมมหากาลีโอมกาลีโอม โอมกาลีโอม โอม โอมกาลีโอมโอมกาลี โอมกาลีโอม
भोले का नहीं कोई सानी। हाँ, ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुनो प्राणी। ये है संतों की वाणी, ध्यान से सुनो प्राणी।
บารมี โหโหโห
कौन कौन से बातें जग में जरा सा डंका।
สาธุสาธุ
टूटी कर दी किसान ये सोने की
ขอเชิญนะจ๊ะแม่ที่มาใหม่นะ ก็ขอให้แม่เจอ ปลาทองนะ เจอเป็นสิริมงคล นะจ๊ะ
आज बताई जो तुमको ये बातें बहुत पुरानी। बम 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 कहते हैं ज्ञानी ध्यानी भोले का
โอมกาลีโอมมหากาลีโอมพระแม่เจ้าผู้อวตารแห่งศรีมาขออัญเชิญขออัญเชิญโอมมหากาลีโอมกาลีโอมกาลีโอมกาลี
शिव शंकर डमरू वाले के खेले हैं बड़े निराले। औरों को अमृत बांटे खुद पीता विष के प्याले। देवों ने देवों ने महादेव कहा शंभू की शक्ति मानी। कहते हैं ज्ञानी ध्यानी भोले का नहीं कोई सानी। ये है कंठों की वाणी, ध्यान से सुन लो प्राणी। ये है कंठों की वाणी, ध्यान से सुन लो प्राणी। अपने भक्तों को भोले मन चाहा वर देते हैं। बिन मांगे झोली अपनी करुणा से भर देते हैं। अरे अपने मन मंदिर में, अपने मन।